สวัสดีค่ะพบกับแพร madame q swords เองนะคะวันนี้คุณไม่ได้เข้าผิดช่องถูกช่องแล้วแค่แพรตัดผมเปลี่ยนหลังคาทรงหัวใหม่ไม่ได้แปลว่าคุณดูดวงกับตุ๊ดเด็กที่ไหนอยู่นะไม่ใช่แพรเองเขาไงอ่ะวันนี้ก็จะเป็นดวงรายเดือนของเดือนเมษายนนะคะสำหรับคนเกิดทั้งเจ็ดวันเหมือนเดิมโดยเฉพาะรอบนี้เนี่ยและน่าจะเป็นครั้งต่อๆไปนะคะต้องบอกกันเลยว่าการเงินการงานความสุขภาพยังอัปเดตเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือคลิปของคนเกิดวันไหนเนี่ยยอดวิวเยอะเป็นพิเศษนะคะครั้งถัดไปแพรจะลง ของคนเกิดวันนั้นก่อนนั่นเองนะคะดูตามยอดวิวจะเม้นจะแชร์จะอะไรกันได้แล้วแต่เลยนะคะเพื่อที่คุณจะได้เป็นที่หนึ่งในรอบหน้านั่นเองค่ะและเหมือนเดิมเลยไพ่ทั้งหมดพร้อมบริการพร้อมดูดวงกับคุณแน่นอนนะคะอ่ะจะเป็นยังไงดวงของคุณมีอะไรอัปเดตจัดกันเลยค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ คนเกิดวันพุธค่ะ อันนี้จะเป็นดวงรายเดือนของเมษายนนะคะก้าวล้ำก้าวกระโดดกันไปเลยทีเดียวนะคะอ่ะวันนี้เราจะใช้เหมือนเดิมคือไพ่ห้าใบนะคะก็จะเป็นทั้งหมดการเงินการงานความรักสุขภาพจะมีอะไรบ้าง มาอัปเดตกับแพร madame q swords กันค่ะ โอเค มากันแล้วนะคะสำหรับดวงของคนเกิดวันพุธในเดือนเมษายนอ่ะจัดระเบียบอะไรเรียบร้อยแล้วเซตบนนะคะจะคือภาพรวมการเงินการงานสุขภาพนะคะแล้วสองเซตตรงนี้เนี่ยที่ใช้ไพ่ต่างกันตรงนี้ก็จะเป็นความรักนะคะโดยแถวบนตรงนี้จะเป็นดวงความรักของคนโสดมีคนคุยนะคะกับอย่างที่สองตรงนี้จะเป็นความรักของคนมีคู่อ่ามาละสำหรับคนเกิดวันพุธนะคะตรงนี้ก็พูดได้เลยค่ะว่า ภาพรวมของคุณเนี่ยคุณได้ไพ่อะไรบ้างหกดาบนะคะหนึ่งเหรียญ Nine of Wands นะคะหรือเก้าไม้เท้า Temperance นะคะแล้วก็หกเหรียญดังนั้นในมุมมองของแพรเนี่ยเดือนนี้ของคุณจะค่อนข้างต่อสู้อะไรนิดๆหน่อยๆแต่การต่อสู้ในที่นี้ไม่ใช่ไอการต่อสู้กับงานอ่ะมันเป็นเรื่องปกติแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะไปตบตีชกต่อยกับใครนะหมายถึงว่าต่อสู้กับความไม่มั่นใจของตัวเองบางอย่างนั่นเองนะคะคุณจะมาถึงจุดที่อาจจะมีความไม่มั่นใจในตัวเองบางอย่างความรู้สึกว่าเอ๊ะฉันทำแบบนี้แล้วดีไหมเอ๊ะแล้วเราตัดสินใจแบบนี้จะดีกว่าหรือเปล่าหรือตัวคุณเนี่ยไปรับฟังความคิดเห็นจากคนอื่นแล้วเก็บมันนอยเองก็เป็นไปได้ว่าเออแบบเฮ้ยเราไปได้ยินคนอื่น mention ถึงเราหรือแบบ feedback กับเราไม่ดีก็ทำให้ใจคุณรู้สึกน้อยได้เหมือนกันจุดนี้คือต้องระวังสำหรับคนเกิดวันพุธนะคะซึ่ง ถามว่าสิ่งที่แพรอยากแนะนำอ่ะคืออยากให้คุณก้าวข้ามผ่านไอ้การนินทาเมาส์มอยไอ้พฤติกรรมที่แบบทำให้คุณแบบจิตตกอย่างเงี้ยไปจะดีกว่าด้วยการที่นั่งเรือเหมือนหกดาวออกไปแต่ไม่ได้หมายความว่าให้คุณเนี่ยจะแบบไปออกทะเลออกไปนอกโลกไม่เกี่ยวนะหมายถึงว่าก้าวข้ามปัญหาตรงนี้ไปซะนะคะใครเคารพคนที่เขาชอบเราคนที่เขายังโอเคกับเราดีกว่านะคะหรือสั้นๆง่ายๆเลยแค่คนที่เขายังใส่ใจคุณดีกว่านะคะมันก็มีทั้งคนรักและคนไม่ชอบก็เป็นเรื่องปกตินะก็ทำใจสบายๆอิกนอมันไปค่ะคนเกิดวันพุธค่ะ สำหรับภาพรวมงานจริงๆยังดีถ้าไม่นับว่าคุณน้อยคุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆหรือคุณมีเกณฑ์ได้รับเลือกที่ต้องถูกส่งตัวโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงไปทำหน้าที่ใหม่ๆก็ได้จังหวะการเลื่อนขั้นมีไหมอาจจะมีดูเป็นบางโปรเจกต์ไปก่อนนะคะการเลื่อนขั้นเต็มตัวยังไม่มีส่วนใครรอเกี่ยวกับงานราชการการเลือกระบบบัญชีอะไรเงี้ยจริงๆน่าจะอยู่ติดสำรองนะหรืออยู่ในติด top ห้าอยู่ในติด top สองอะไรเงี้ยยังมีถือว่าติดในรายชื่ออยู่นะคะงานที่จะดีเนี่ยเกี่ยวข้องกับการติดต่อสื่อสารอย่าง Temperance ก็จะเป็นคนแบบว่าเป็นรูปคนถือถ้วยนะคะถ้าเป็นในเซตปกติอุ้ยไม้สั่นก็ถ้าเป็นเซตปกติก็จะเป็นคนรูปถือถ้วยแบบนี้แต่ทีนี้เนี่ยก็หมายถึงว่าการติดต่อสื่อสารเจรจานำเข้าส่งออกงานเกี่ยวข้องกับประชาสัมพันธ์งานออนไลน์หรือจะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับการเงินอสังหาคนลงทุนธุรกิจส่วนตัวจริงๆก็ดีนะคะแล้วก็ถ้าถามถึงคนที่ทำงานประจำเอ่องานส่วนตัวเอ่อธุรกิจฟรีแลนซ์นะคะหรืออะไรที่คุณกำลังจะริเริ่มเนี่ยสามารถทำได้แต่ตรงนี้มันเป็นได้ทั้งคุณจะทำคนเดียวก็ได้หรือคุณแต่แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่มั่นใจว่าทำคนเดียวแล้วมันดีไหมอยากหาคนช่วยก็ได้เหมือนกันค่ะเพราะมันมีโอกาสที่จะเป็นการนั่งเรือลำเดียวกันนะคะแล้วไปสู่เป้าหมายหกเหรียญเนี่ยมันก็จะเป็นรูปคนที่ปกตินะคะจะเป็นรูปคนสามคนที่แบ่งเงินให้นั่นก็แปลว่าคุณมีโอกาสที่จะได้ผู้ใหญ่หรือคนในรุ่นเดียวกันเติมไฟเติมฝันการทำงานร่วมกันหรือทำงานคนเดียวแต่มาในฐานะที่ปรึกษาได้ก็ดีนะคะ ถือว่างานของคนทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยกำลังไปได้ดีแต่คุณเนี่ยอาจจะมีการย้ำคิดย้ำทำนิดนึงก็เอาเป็นว่าเอาที่พอดีอย่าเยอะไปไม่งั้นมันจะกลายเป็นสิ่งที่ทำให้คุณเนี่ยก้าวไม่ข้ามความสามารถความคิดของตัวเองนะคะการออกไปเจอสิ่งใหม่ๆออกไปเจอกลุ่มผู้คนตรงนี้ก็จะทำให้คุณได้ไอเดียแล้วก็ได้อะไรใหม่ๆกลับมานะคะต่อมา สำหรับคนกำลังหางานถามว่าจะมีโอกาสได้ไหม ได้นะคะ มีโอกาสได้งานไกลบ้าน มีโอกาสได้ทุนไปอะไรไปต่างประเทศได้เหมือนกันนะ ดังนั้นเนี่ยมันอาจจะมีโอกาสบางอย่าง อย่างเช่นสมมุติคุณสมัครงานนี้ แต่เขา request ว่า เอ๊ะ คุณเดินทางไปต่างจังหวัดหรือไปอยู่สาขานั้นนี่ได้ไหม ถ้าคุณตอบปฏิเสธอาจจะไม่ได้ แต่ถ้าคุณกล้าที่จะเดินทางไกล ได้งานไกลบ้านหน่อยเนี่ย จะมีโอกาสที่ทำให้เขา รับคุณเข้าทำงานด้วยก็ได้นะคะ เอาเป็นว่าโอกาสของคนเกิดวันพุธเนี่ย ถ้าพูดถึงการสมัครงานก็ยังสามารถทำได้อยู่ กลับมาดูในส่วนของการเงินกันค่ะ มีโอกาสหมดไปกับการซ่อมแซมรถ การเดินทาง ทริปเที่ยว กิจกรรมได้ ระวังน้ำเข้าบ้าน ระวังการต่อเติมเกี่ยวกับท่อน้ำ ซ่อมแซมก๊อก เอิ่ม หรือระบบใต้น้ำใต้ดินอะไรอย่างนี้นิดนึงด้วย ตรงนี้ต้องระวังนะคะ มีโอกาสถามว่าได้อะไรฟุกๆมาไหม แพรมองว่าหนึ่ง จะบอกว่าหวยก็ไม่เชิง แต่มีโอกาสมาจากงานธุรกิจส่วนตัวบางอย่างได้นะคะ หรือการขายของเก่า การที่คุณอยากส่งต่อทางออนไลน์ หรือแบบคุณอยากลองไปแบกกะดินขายไปเปิดท้ายขายของเล็กๆไปแลกเปลี่ยนอะไรเงี้ยได้เหมือนกันนะคะ จริงๆการเงินของคุณดูไม่ค่อยมีอะไรน่าห่วงเท่าไหร่ยังถือว่าจะจับจ่ายใช้สอยได้ดี การช่วยเหลือคนอื่นก็ยังพอเป็นไปได้ พอมีโอกาสได้เงินตกเบิกเงินล่าช้าคืน ลูกหนี้ยังคืนอยู่ แต่อาจจะเป็นบางส่วนอาจจะก็ก็ต้องดูกันไปตามวาระที่ตกลงกันไป แต่พยายามคืนให้หมดก็ดี และถ้าเป็นไปได้ไม่ให้เขายืมต่อก็ดีนะคะ ใครดูเรื่องการขายอสังหาโอกาสตรงนี้มีนะคะ แต่ก็ลองกระจาย ข้อมูลหลายๆที่อย่างเช่นโลกออนไลน์ให้เพื่อนช่วยแชร์ช่วยขายเหมือนคนเกิดวันอังคารก็ดีนะคะ สำหรับอีกอย่างหนึ่งมีโอกาสหมดถ้านอกจากขายบ้านขายที่ดินได้ขายอสังหาได้แล้วเนี่ยมีโอกาสที่จะซ่อมแซมต่อเติมบ้านก็ได้เช่นเดียวกันเอาเป็นว่าการเงินของคนเกิดวันพุธยังจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ว่าดีในเดือนเมษายนนะคะจะเที่ยวจะซื้ออะไรสมใจก็ตามนั้นเลยค่ะในส่วนของสุขภาพตรงนี้เนี่ยด้วยความที่มันมีไพ่เรือขึ้นมาเนาะไพ่น้ำเนี่ยก็แนะนำว่าอาระวังอุบัติเหตุทางน้ำเอิมสงกรานต์อาจจะลื่นหัวแตกหรืออย่างบางทีแพ้น้ำแพ้แป้งโดนใครเอาน้ำคลองน้ำอะไรอย่างเงี้ยไม่ดีก็ระวังโรคที่มากับน้ำนิดนึงนะคะเกี่ยวกับผิวหนังก็ได้หรืออย่างบางทีการที่เราเมาไปกินน้ำกินอะไรร่วมกันกับใครระวังติดเชื้อโรคบางอย่างก็ได้เช่นเดียวกันนะคะแล้วก็สุขภาพหลักๆของคนเกิดวันพุธในเดือนเมษายนนะคะสุขภาพเกี่ยวกับช่องท้องท้องเสียกินอะไรผิดที่แล้วก็อย่างที่บอกค่ะโรคที่มากับน้ำตรงนี้ต้องระวังด้วยนะคะแล้วก็สำหรับใครที่จะดูเดินทางอะไรยังไงไปไหนซ่อมแซมรถหรือตรวจสอบเช็คสภาพสักหน่อยก็ดีจ้ะอ่ะ กลับมาในส่วนของความรักคนโสดกับคนมีคนคุยเนี่ย เอ๊ะ คุณได้ไพ่เหมือนคนเกิดวันอังคารเลย แต่ไม่เป็นไรค่ะ ตรงนี้แนะนำก่อนว่าคนเกิดวันพุธค่ะ คุณมีโอกาสเจอคนเก่าๆกลับมา แต่ถามว่าจะมาในรูปแบบไหน มันไม่ใช่ไพ่ความรักคุณสังเกตไหม แล้วไพ่ถ้วยเนี่ย มันก็เป็นไพ่ที่โอกาสฉาบฉวยบางอย่าง แต่แพรมองว่ามันดูมาเหมือนแค่ทักทายเซฮายนะ ฟีลแบบเฮ้ยสงกรานต์สวัสดีปีใหม่อะไรอย่างงี้ เอ๊ะไปปะคนเก่าในผับในสถานที่คนเยอะๆก็เป็นไปได้เหมือนกันนะ ส่วนใครจะหาสายต่างชาติสายฟอสายฝรั่งแล้วแต่เลยเต็มที่ แต่ดูทรงจะเป็นเหมือนคนอะสายแขกสายเอเชีย หรือไม่ก็เป็นพวกประเภทแบบยุโรปจ๋าๆอเมริกาจ๋าๆหล่อๆไปเลยประมาณนั้น แต่ถามว่ามายังไงเก้าถ้วยค่ะมาแค่ในเรื่องของโอกาสบางอย่าง การกินเที่ยว หรือมีตติ้งกันสั้นๆเท่านั้นเองนะคะ มีโอกาสเจอจากการเดินทางไกล โลกออนไลน์ก็ได้ ร้านอาหารก็ได้ ก็ขึ้นอยู่ที่ว่าโอกาสตรงเนี้ย คุณใช้ชีวิตไปไหนอะไรยังไงบ้างนะคะ คนเกิดวันพุธเนาะ โอเค แล้วก็สำหรับคนคุยนะคะ ใครที่มีคนคุยอยู่ ก็แพรพูดได้เลยว่าช่วงนี้เนี่ย โอกาสที่จะไปต่อแลดูว่าเขามีตัวเลือกในใจอยู่แล้วนะ แล้วก็ขอให้คุณเนี่ยสนุกกับการใช้ชีวิตไป อย่าไปคาดหวัง เพราะถ้าคุณยิ่งคาดหวัง มันจะกลายเป็นว่าคุณเนี่ยยิ่งกดดันตัวเอง แล้วคุณจะเครียดเอานะคะ เอาเป็นว่าคนมีคนคุยเนี่ยโอกาสพัฒนาพอมีแต่น้อย คนโสดก็โสดให้เต็มที่ก็ ดูมีหลายช่องทางนะคะสำหรับคนมีคู่อ่าคนมีคู่เนี่ยต้องพูดเลยค่ะว่าคุณมีโอกาสพบปะสังสรรค์ญาติครอบครัวจริงๆดีนะคะ แต่ช่วงนี้เนี่ยคุณต้องระวังสุขภาพแฟน หรือตัวคุณเองเนี่ยแหละที่ค่อนข้างจะเครียดนะคะ ความเครียดของคุณหรือแฟนที่มีต่อกันอาจส่งให้สถานการณ์ภายในบ้านบางอย่างมันอึดอัดเช่นอ่ะกดดันเรื่องการเลี้ยงลูก กดดันเรื่องครอบครัวของแต่ละฝ่าย แล้วมันกลายเป็นเรื่องที่ปิดบังกัน อันนี้ต้องระวังด้วย แต่ไม่ได้แปลว่าเขาจะมีรักซ้อนหรืออะไรยังไงนะ แค่คุยกันให้ดี หรือปรับความเข้าใจ หรือคุยกันด้วยความเป็นเพื่อน ร่วมทุกข์ร่วมสุขแบบนั้นไปก่อน อย่ากดดันหรือ แชร์กันบ้างละกันนะคะ อย่าเก็บไว้คนเดียว โอกาสที่คุณจะคุยเรื่องอนาคต การแต่งงานระยะยาวจริงๆ มี รวมถึงเรื่องวางแผนการมีลูกจริงๆ ก็มีนะคะ ดวงความรักของคนเกิดวันพุธเนี่ย คนมีคู่ยังจัดไว้ในเกณฑ์ที่ดี ถ้าถามจะแต่งงานได้ไหม ก็มีเหมือนกันนะคะ ส่วนใครที่จะทำธุรกิจร่วมกันก็มีโอกาสได้กับร่วมๆญาติๆงานกงสีงานอะไรอย่างเงี้ยยังดีอยู่อาจจะมีการตัดสินใจในเรื่องของตัวงานของคุณที่ทำไม่ว่าของแฟนหรือของตัวเองด้วยเหมือนกัน ก็เอาเป็นว่ายังเป็นผลประโยชน์ในทางที่ดีต่อกันนะคะ คนเกิดวันพุธขา อ่ะเรามาดูในไพ่ของ Oracle กันสรุปนะคะว่ามีอะไรที่ต้องเตือนต้องแนะนำกันบ้างมาจ้า คนเกิดวันพุธโอ้อย่างที่บอกเห็นไหมคุณมีโอกาสถ้าพูดถึงความรักของคนมีคู่เนี่ยคุณมีโอกาสได้แบบว่าวางเป็นฝั่งฝานะคะสร้างอนาคตครอบครัวกันได้ดีมากขึ้นตรงนี้เนี่ยแพรมองว่าไม่ว่ายังไงเนี่ยทัศนคติของอันนี้ไม่ใช่เรื่องความรักนะของคนทั่วไปในภาพรวมของคนเกิดวันพุธในเดือนเมษาเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะแบบว่าพัฒนาปรับปรุงวางแผนอนาคตระยะยาวได้และปล่อยใจให้สบายๆบ้างนะคะห่วงทุกคนมีหมดนะคะไม่ว่าจะห่วงงานเงินห่วงส่วนตัวห่วงที่อะไรที่มันไม่ดีเนี่ยรัดกุม มากไปก็ไม่ดีก็ปล่อยมันบ้างนะคะทำใจให้สบายๆการเข้าหาเพื่อนฝูงสังคมดีคุณยังได้รับการตอบสนองไอเดียใหม่ๆหรือมันเป็นจุดหนึ่งที่คุณจะได้ทำอะไรแล้วเปิดใจมีความสบายใจมากขึ้นนะคะมีโอกาสได้ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ด้วยก็ถือว่าโอกาสดีๆมาแล้วถึงแม้อาจจะไม่ได้ดีเท่าคนวันอังคารแต่ของคุณเนี่ยก็ยังถือว่ามันยังมีความไหลลื่นสบายๆได้อยู่นะคะคนเกิดวันพุธอ่ะยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณด้วยนะคะมีอะไรอัปเดตคราวหน้ามาฟังกันค่ะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอ้อนิดนึงแพรเช็คจากยอดแชร์ยอดวิวนะคะสำหรับคลิปไหนเนี่ยที่มียอดวิวเยอะสูงสุดรอบหน้าก็จะเอาอันนั้นมาลงก่อนเป็นอันดับแรกค่ะยังไงก็บ๊ายบายขอบคุณที่ติดตามค่ะ